สนับสนุนช่วงโดย ใหม่ Isuzu D-Max X Series เริ่มต้นขึ้นแล้วกับกิจกรรมการแข่งขันขับรถยนต์ทดสอบประหยัดน้ำมัน Isuzu Insight Big Challenge ที่จัดขึ้นกับเส้นทางแรก เพื่อส่งเสริมวิธีการขับรถประหยัดเพื่อให้ผู้ใช้รถทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของการใช้น้ำมันอย่างคุ้มค่า และมีประสิทธิภาพสูงสุด กับระยะทางกรุงเทพสิงห์บุรีกรุงเทพ รวมระยะทาง สองร้อยเก้าสิบแปดจุดสาม กิโลเมตร เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
That's the way you make me feel. That's better than I'd ever know it. Better than it's ever been. I can't seem to control it, no. The way you make me feel. Like the sun coming up in the morning.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ดิฉันอยู่กับมิสเตอร์เคคอนโดรองกรรมการผู้จัดการอาวุโส บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดนะคะ ใน Isuzu Big Day ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะ ก็อยากจะถามเอ่อคุณคอนโดนะคะ ว่าวันนี้มีการแข่ง Isuzu Big Challenge นะคะ อยากทราบว่าวัตถุประสงค์เป็นอย่างไรบ้างคะ และผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
はい。えー今回のですね、えー、ビッグチャレンジにつきましては、
ก่อนอื่นก็เขาจะอธิบายเรื่องวัตถุประสงค์ของการจัด Isuzu Big Challenge ในวันนี้นะคะ ก็คือต้องการให้ลูกค้าผู้ใช้รถ Isuzu และประชาชนทั่วไปนั้น ตระหนักถึงสมรรถนะอันยอดเยี่ยมของ Isuzu D-Max Super Daylight ซึ่งมีระบบเทคโนโลยีอัจฉริยะ Isuzu Insight เพียงหนึ่งเดียวนะคะ ว่านอกจากจะขับได้อย่างประหยัดน้ำมันแล้ว ยังสามารถขับได้อย่างมีสมรรถนะสูง ด้วยคะแนน Isuzu Insight ด้วยค่ะ เราได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากนะคะ มีรถ Isuzu D-Max นะคะ เข้าแข่งขันเนี่ยทั้งหมด สี่สิบ คันทั้งรุ่นนะคะ สามพัน ซีซี และรุ่น สองพันห้าร้อย ซีซี ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ผลการแข่งขันยังออกมาน่าทึ่งมากเลย คือว่าผู้ชนะเลิศทั้ง สอง รุ่นนะคะ Isuzu D-Max ทั้ง สามพัน และ สองพันห้าร้อย นั้น สามารถได้คะแนน Isuzu Insight ร้อย คะแนนทั้งคู่นะคะ วันนี้นะคะจะเป็นเส้นทางแรกของ Isuzu Big Challenge จากนี้ไปจะมีการเอ่อจัด Isuzu Big Challenge ในจังหวัดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่หรือว่านครปฐมนะคะ ก็มีอีกเอ่อทั้งหมด หก เส้นทางนะคะ รวมทั้งวันนี้ด้วย และจะมีการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศนะคะ โดยนำผู้ชนะในแต่ละเส้นทางนั้นมาแข่งกัน ในวันที่ สี่ กรกฎาคมนี้นะคะ ที่เมกะบางนาค่ะ
ครับสำหรับการแข่งขันวันนี้นะครับ ก็ได้ประโยชน์มากนะครับ ในเรื่องความประหยัดแล้วก็ช่วยกันลดลดโลกร้อน ประหยัดพลังงานนะครับ การแข่งขันครั้งนี้ทำให้เรารู้จักวิธีการใช้รถได้ดีขึ้นนะครับ ขับแล้วเราจะรู้ว่าสมรรถนะรถเป็นยังไง ให้ความประหยัดดีครับ ความคุ้มค่ากับรถ Isuzu คุ้มค่าที่สุดครับ Isuzu Insight ช่วยให้เรารู้ วิธีการขับของเราพฤติกรรม แล้วก็แก้ไขในสิ่งที่เราทำไม่ถูกต้องให้ดีขึ้น ทำให้เราขับประหยัดมากขึ้นครับ
ครับวันนี้สนุกมากนะครับออกมาตั้งแต่เช้าก็มีเพื่อนร่วมแข่งขันได้หลายคนนะครับการแข่งขันครั้งนี้เป็นครั้งแรกด้วยนะครับ ก็สนุกสนานมากครับสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ เพื่อเป็นการประหยัดน้ำมันนะครับ มีประโยชน์มากนะ คือเคล็ดลับก็คือถอดรองเท้าขับนะครับ แล้วก็ขับไปอย่างช้าๆนะครับไม่มีไม่เหยียบคันเร่งรุนแรงเกินไปนะครับ แล้วก็แตะเบรกน้อยมากนะครับ ไม่ไม่แตะเบรกรุนแรงนะครับ ครับครั้งต่อไปนะครับมีแข่งที่นครปฐมเพชรบุรีนะครับ อยากให้เพื่อนๆมาร่วมแข่งครับ ง่ายมากนะครับ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ
ซึ่งเราก็ได้ผู้โชคดีในการแข่งขันกับเส้นทางแรกกันไปแล้ว ต่อไปนะครับ ใครจะเป็นผู้โชคดีแบบนี้บ้าง ยังเหลืออีก ห้า เส้นทางครับ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือขอสมัครเข้าร่วมกิจกรรมได้ที่สายด่วนลูกค้าสัมพันธ์ บริษัทตรีเพชรอิซูซุเซลส์จำกัด โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ เจ็ด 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 ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนกว่าจะครบจำนวนผู้เข้าร่วมสมัครของแต่ละเส้นทาง องศาความแรงของมหกรรมยานยนต์ Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สามสิบหก ภายใต้คอนเซปต์ Art of Auto ยนตกรรมไร้พรมแดน ณ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี คึกคักจริงๆครับ เพราะว่าแต่ละค่ายนั้นก็ต่างจะนำเอานวัตกรรมใหม่ๆ มาอวดโฉมกันแบบฉุดไม่อยู่เลยทีเดียว เรียกว่ามาสร้างสีสันให้กับไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่จริงๆ
สำหรับงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สามสิบหก นี้นะครับ ทางบริษัทตรีเพชรอีซูซุจำกัด ก็มีการนำในส่วนของเทคโนโลยีใหม่ๆมาครับ เพื่อที่ให้ลูกค้าทุกท่านมาเห็นที่บูธเริ่มต้นตั้งแต่อันแรกครับ คือในเรื่องของการที่จะ X-ray รถยนต์ หรือใช้ชื่อว่า Isuzu Motion Scan เป็นการให้ลูกค้าได้มองเห็นนะครับว่าถึงเนื้อในของรถยนต์ Isuzu นั้นมีเทคโนโลยีอะไรบ้างที่อยากจะให้ทุกท่านได้ทราบ ผ่านเครื่องสแกนเครื่องนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นการสแกนจากด้านหน้าถึงท้ายรถยนต์ พร้อมๆ กับอธิบายแต่ละส่วนอย่างละเอียดเลยครับว่ารถยนต์เครื่องยนต์ช่วงล่างบังคับเลี้ยวต่างๆ เป็นอย่างไรบ้าง นี่คือจุดแรกของตัวที่เป็นเทคโนโลยีนะครับ จุดต่อไปเป็นเรื่องของ เป็นประสบการณ์พิเศษครับ เกี่ยวกับการขับรถแรลลี่เลยใช้ชื่อว่า Virtual Experience by Isuzu D-Max V Cross โฟร์ บาย โฟร์ ซึ่งจะเป็นการให้ทุกท่านนั้นได้จำลองขึ้นไปเป็นการขับครับ เป็นการขับแข่งแรลลี่จริง ๆ เบาะที่นั่งคันเร่งเบรกนั้น ให้ความรู้สึกแบบเสมือนจริง ซึ่งเป็นการขับแล้วคนขับจะรู้สึกเลยครับว่าเหมือนกับเราไปลงแข่งซาฟารีโหดๆหนึ่งรายการ ซึ่งจะมีการขับที่ยากแล้วก็ควบคุมยาก แต่ครั้งนี้ครับเราจำลองการขับมาอยู่ที่นี่แล้วก็ให้ทุกท่านได้เห็นสำหรับท่านที่รอต่อคิวเจนครับว่าเส้นทางการขับนั้นยากอย่างไรบ้างครับ ซึ่งก็อยากจะให้มาติดตามกันที่นี่ จุดต่อไปครับเป็นเรื่องของเทคโนโลยี Isuzu Insight นะครับซึ่งนั่นหมายความว่าเราติดตั้งเครื่องยนต์ที่เป็นตัว Interactive ก็หมายความว่าอยากให้ทุกท่านนั้นมีส่วนร่วมในการที่จะเข้าไปทำความรู้จักกับข้อมูลครับนั่นคือเทคโนโลยีหนึ่งเดียวที่มีเฉพาะใน Isuzu ครับนั่นคือการที่จะบันทึกข้อมูลการขับของลูกค้า วิเคราะห์ข้อมูลให้ แล้วก็นำมาสู่ในเรื่องของการการที่จะเป็นรายงานการขี่เพื่อที่จะบอกให้ลูกค้าได้ทราบว่า ทุกวันนี้เราใช้รถยนต์นั้น เราสามารถที่จะขับประหยัดน้ำมันขึ้นได้อย่างไร ขับแล้วปลอดภัยขึ้นได้อย่างไร ซึ่งผ่านเครื่องมือ Interactive เครื่องนี้ ซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าเกิดท่านจะไปเล่นจริง ๆ ก็มีการกดใช้งานนะครับเขาจะมีการจำลองการขับครับ ท่านจะลองได้ว่า พอมีการกดคันเร่งแล้ว น้ำหนักคันเร่งเป็นอย่างไร การที่จะสตาร์ทจอดอุ่นเครื่องอยู่กับที่ การใช้รอบเครื่องยนต์ การใช้เบรกและอื่นๆ ซึ่งครอบคลุมกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ก็อยากเรียนเชิญทุกท่านครับว่าในครั้งนี้ครั้งที่ สามสิบหก ของ Motor Show นะครับ ช่วงเวลาที่กล่าวมาก็คือในส่วนของวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมจนถึงวันที่ ห้า เมษายนครับ เรียนเชิญที่ Motor Show ครับ
งานยังเหลืออยู่พรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะครับ เข้ามาสัมผัสประสบการณ์นวัตกรรมยานยนต์ได้ที่นี่
อีซูซุตอกย้ำภาพลักษณ์มอเตอร์สปอร์ต นำรถแข่ง Isuzu D-Max ลุย Isuzu One Make Race สองพันสิบห้า ต่อเนื่องเป็นปีที่ หก Isuzu Far East United Motorsport ยางรถยนต์นิตโตะ ยางรถยนต์คัมโฮ และแบตเตอรี่ สาม เค ร่วมสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ในวงการมอเตอร์สปอร์ตเมืองไทย นำทัพรถปิกอัพโชว์สมรรถนะความเร็วในการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ดิฉันอยู่กับมิสเตอร์ฮิโรชินะคะก็ว่าประธานบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดนะคะ ในพิธีเปิดการแข่งขัน Isuzu One Make Race ประจำปี สองพันสิบห้า นะคะ ก็อยากจะเรียนถามท่านประธานนะคะว่า
ครับ
Isuzu นั้นหันมาสนับสนุนกิจกรรมทางด้านมอเตอร์สปอร์ตมากขึ้น มีผลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในภาพลักษณ์ของ Isuzu หรือว่ากลุ่มลูกค้าของ Isuzu อย่างไรบ้างคะ
そうですね。あの、今年でろくねんめになりますけども。
ค่ะท่านประธานบอกว่าเราประสบความสำเร็จนะคะ จากการที่เราสนับสนุนมอเตอร์สปอร์ตมาเนี่ยติดต่อกันหลายปี โดยเฉพาะ One Make Race เนี่ยปีนี้เป็นปีที่ หก แล้วเนี่ยทำให้มีคนที่อายุน้อยนะคะ กลุ่มคนอายุเพียง ยี่สิบ เศษๆนะคะ แล้วก็มีกลุ่มผู้หญิงนะคะ เข้ามาร่วมกันแข่งขัน One Make Race ทำให้ลูกค้าของ Isuzu นั้นเนี่ยค่ะกระจายไปในกลุ่มใหม่ๆมากยิ่งขึ้น เมื่อสักครู่ก็มีการเปิดตัวไปแล้วนะคะ คือรถปิกอัพ Isuzu Full Race ซึ่งมีแรงม้าถึง สามร้อย แรงม้า จะลงแข่งขันในรุ่นพิเศษค่ะ ก็อยากให้ท่านผู้ชมนั้นติดตามชมการแข่งขัน Isuzu D-Max One Make Race นะคะ ทั้ง หก สนามด้วยค่ะ
งาน Isuzu One Make Race นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ใหม่นะฮะสำหรับผมเมื่อปีที่แล้วนะครับสำหรับการทดลองการแข่งขันในรูปแบบของรถปิกอัพนะฮะซึ่งต้องบอกว่าการที่นำรถเนี่ยมา ทำการแข่งขัน และก็ถูกปรับแต่งในรูปแบบของการแข่งขันเนี่ยมันจึงมีเสน่ห์แล้วก็มีความน่าสนใจ จากการที่ได้ขับเมื่อปีที่แล้วตลอดทั้งปีนี่นะครับบอกได้คำเดียวเลยว่าเป็นรถที่ขับสนุกแล้วก็มันมากจริงๆนะฮะดังนั้นปีนี้ก็เลยขอถือโอกาสอีกสักหนึ่งปีก็แล้วกันนะฮะกับการมาสัมผัสกับความเป็นปิกอัพอย่าง Isuzu One Make Race นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าปีนี้ก็จะทำผลงานให้ดีที่สุดนะครับไม่รู้ว่าในที่สุดแล้วจะเป็นยังไง แต่ก็จะทำให้เต็มที่กันแล้วกันครับ
ติดตามความมันและความแรงสะใจแต่ละสนามได้ตลอดที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อีซูซุดีแม็กซ์ซูเปอร์เดย์ไลท์ ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ออลนิวอีซูซุดีแม็กซ์
คุณผู้ชมสามารถติดตามความมันแบบนี้ได้กับรายการ Cyber City อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้เวลาของ Cyber City หมดลงแล้ว กลับมาติดตามเทคโนโลยีใน Cyber City ได้ใหม่ สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ Cyber City ลาไปก่อน สวัสดีครับ